<laughs> สวัสดีค่ะเสร็จแล้วค่ะยำตะไคร้ใส่มีม <laughs> ีคนมารอกินแล้วค่ะใส่ปลาหมึกแล้วก็ใส่กุ้งค่ะแล้วก็ที่เหลือก็ผักตามใจชอบเลยนะคะน่ากินมากๆเดี๋ยวลองดูค่ะว่าคนมารอกินจะชอบไหมเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกที่ว่าทำยำตะไคร้ให้สามีกินเดี๋ยวดูว่านางจะชอบไหม COVID. What COVID No it's not COVID <laughs> I'm gonna go grab spoon เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวช้อนก่อน High mm, cholesterol no you can eat just this to go in here mm. <laughs> i put a uh, lemongrass in it mm -hmm. and this one Buat. Buat. <laughs> why you sound hungry hmm? นัชชาเดี๋ยวเรียกนัชชามาชิมค่ะมาชิมไหมอืมจานมาเรียกแม่ทำให้เผ็ดหรอกดีืีคาร์สนส์ก็ดีแม่ทำอาหารดีเสมอ actually actually this uh salad we make u spicy mm hmm. but I don't make much spicy oh, so นุ o ยนุ hmm. ้ยได้ปลามืกอ่ะลูก u อมปลาหมึกไปตัวหนึ่งกุ้งไปตัวหนึ่งเอาอันนี้พราะปูอัดต่อจา์เล็กมาให้แม่หน่อยู เอาถ้วยเล็กหนูมาก็ได้เผ็ดเผ็ด <c oughs> นัาชาบอกเผ็ดทำไมเผ็ดอ่ะไม่รู้แต่ว่าเผ็ดอืออืออือกมอืม This m ushroom enoki mushroom, no mushroom. Okay, <my> มันเผ็ดม,มันเผ็ดได้ไงแม่ใส่พริกไปสามเม็ดเอง Is that good, Nacha? Yeah. Okay. <laughs> Did you smell uh, lemon grass? Mm -hmm. A little bit, yeah. Mm. very crunchy carrot อ mm ืมอืมใส่แครอทอันเล็กๆไปด้วยค่ะกรอบมากๆอื้อือ Mm. เอายิงไหมคะมันเผ็ดมากมันเผ็ดมากน่าจะเซต so spicy for h ฮ r I don't feel any spicy in it It's definitely spicy but I can eat it เนี่ยแหละค่ะฮิตผลที่ไม่ค่อยทำอะไรเผ็ดๆเผื่อลูกเผื่สามี <clears throat> salary. Oops. Salary. Mm hmm What's my salary? Salary. How much do I pay? How much? Salary. You said salary. No salary. Oh. <laughs> Not income. <laughs> oh, oh. oh. Salary. <laughs> celery? Celery. celery? Yeah. How different? Like cell? How, how different? Sell. salary, Sal. salary or celery? So this one, cell. So celery. Celery. <laughs> <laughs> จอภาษาอังกฤษเมียเคยค่ะ้วขออนุญาตกินต่อค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะไปแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะครับคุณกับสวัสดีครับสวัสดีคัะ